ช่วงเฮีย songlenghong ชวนชิม สนับสนุนโดย น้ำดื่มสยาม ซักอึกไหม ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพร รสชาติดี มีประโยชน์ ราคาย่อมเยา หาซื้อได้ที่บิ๊กซีและคาฟูทุกสาขา เครื่องดื่มชาดอกคำฝอยชนิดซองแช่ ตราบ้านสมุนไพร รสชาติดี มีประโยชน์ มีจำหน่ายที่ท็อปบิ๊กซีคาฟูและโกลเด้นเพรสทุกสาขา ภัตตาคาร songlenghong พระรามสองและสุขุมวิทหกสิบสองต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วที่เปิดมากว่า สี่สิบห้า ปี ครับพบกับช่วงเฮีย songlenghong ชวนชิมอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ครับเฮีย songlenghong อยู่ที่เมืองฉางซานะครับ วันนี้มารับประทานอาหารมื้อใหญ่เลยนะครับ ที่โรงแรมหูไท่ต้าจิ๋วเตี้ยนนะครับ เป็นโรงแรมที่ตกแต่งแบบลักษณะเป็นสไตล์แบบไทยๆนะครับ เป็นโรงแรมเดียวในเมืองฉางซาที่ตกแต่งแบบนี้ ที่สำคัญครับ คณะทัวร์ต่างๆ มักจะนิยมมารับประทานอาหารที่โรงแรมแห่งนี้ เพราะว่าโรงแรมแห่งนี้มีอาหารที่เป็นสไตล์ที่รสชาติพัฒนาใกล้เคียงกับคนไทยที่สามารถรับประทานได้ สิ่งที่สองก็คือ ยังคงไว้ซึ่งเมนูเรียกว่าพื้นบ้านของสไตล์ฉางซานะครับ สิ่งต่างๆที่เขานำมาขายอยู่ในนี้เนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเมนูที่รับประทานเพื่อบำรุงร่างกายครับ ไปพบกับเมนูแรกเลยสำหรับวันนี้นะครับ ชื่อว่าปลาหลูหวีนะครับเขาก็นำมานึ่งกับซีอิ๊วนะครับ ก็ถือว่าเป็นเมนูหนึ่งที่เวลามาที่นี่น่าสนใจ รับประทานอาหารจากกรุงเทพมาเยอะละ กระเพาะปลาน้ำแดง หูฉลามน้ำแดง ปลิงทะเลน้ำแดง มาที่ฉางซาครับท่านผู้ชม เจอนี่เลย วุ้นเส้นน้ำแดง อีกเมนูหนึ่งก็คือน้ำซุปครับ เอาไว้เรียกน้ำย่อย ก่อนที่จะรับประทานอาหาร คนไทยชอบกินผักมากเวลามาที่ต่างประเทศหรือเมืองจีนเนี่ย วันนี้นำเสนอครับวอส่วนก็คือเป็นผักพื้นบ้านของที่นี่ครับท่านผู้ชมครับ มาอีกหนึ่งเมนูที่เป็นเมนูผักนะครับ ผักรวมมิตรแหละครับ แต่เขาบอกว่าเป็นเมนูที่ทานแล้วเนี่ยบำรุงร่างกาย มาที่เมนูต่อไปเลยครับ ชื่อว่าเมนูจงหัวสวินหวีนะครับ เขาบอกว่าเป็นปลาที่หายากมากที่สุด เขาเอามานึ่งกับซีอิ๊วแล้วก็พริกนะครับ เมนูสุดท้ายของวันนี้ครับ น้ำซุปหยินหยางครับ จัดเรียงมาเป็นรูปลักษณะหยินกับหยางนะครับ
张家界的山有张家界的泉，张家界的男人是山，女人是泉，泉水绕山，山有色。
ตาเตอร์ด้วยน้ำซุปฟักกับกระดูกหมู
张家界的天，张家界的男人是山，女人是天。地飞土卧天作美，天轻云飞地为伴。
ปลานึ่งซีอิ๊วหรูหวีนะครับ
找你百年，寻你千年。
อือหือได้ผมเปรียบเทียบนะครับ เหมือนกับเนื้อปลาบู่บ้านเราอะมาเจอกับซีอิ๊วของคนจีนที่มีความเค็มและเข้มข้นมากทำให้เนื้อปลาที่ไม่มีรสชาติอะไร มีแต่ความหอมกับความมัน มาคลุกเคล้ากับต้นหอมขิง แล้วก็น้ำซีอิ๊วเข้าไปแม่เมนูนี้ขอบอกว่าหอเจี๊ยะมากๆวุ้นเส้นน้ำแดงนะครับ
张家界的山有张家界的泉，张家界的男人是山，女人是泉，泉水绕山，山有色。
อื้อหือ เผ็ดร้อนพริกไทยพริกสดแล้วก็น้ำซุปที่เตรียมเอามาปรุงกับวุ้นเส้นอันนี้แม้มันทำให้วุ้นเส้นที่มันไม่มีรสชาติในตัวมันเองเนี่ยมันสามารถดูดซึมซับสิ่งเหล่านี้เนี่ยเข้าไปในตัวของเขาได้ผมว่าเมนูนี้ก็แปลกดีแล้วก็ไม่เคยกินมาก่อน
青山有泉，泉甘甜。Come on，张家界
น้ำซุปหยินหยางบ้านเรานี่หาไม่ค่อยจะมีนะครับ
是山，女人是天，地非土，我天作美，天轻云飞地为帆。
โอ้โหเข้มข้น และก็เป็นความเข้มข้นที่ไม่ได้มากมายนะเหมือนกับเป็นน้ำซุปที่เราสามารถกินได้เป็นประจำทุกวันเลยมาฝั่งนี้บ้างนี่ครับ โอ้โหน้ำซุปด้านสีขาวฝั่งนี้ออกเป็นแนวกวางตุ้งหน่อยนะครับเพราะว่าคนกวางตุ้งเนี่ยกินน้ำซุปแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้วก็เป็นการเอาน้ำซุปนะครับแล้วก็เอาไข่ขาวเนี่ยโรยลงไปน้ำซุปชามนี้ถ้าหากว่ามาที่นี่ลองสั่งดูผมตั้งชื่อให้เลยว่าน้ำซุปหยินหยางครับมาที่เมนูที่ชื่อว่าจงหัวสวินหวีนะครับดูจากภายนอกนะครับผิวแล้วก็หนังของเขาเนี่ยผมดูแล้วเนี่ยประมาณคล้ายๆกับปลาไหลอะ
张家界的山有张家界的泉，张家界的男人是山，女人是泉，泉水绕山，山有色。
อือหือ ท่านผู้ชมครับขอบอกว่าเนื้อเนี่ยเหมือนกับปลาไหลเลยนะเมนูนี้นะครับถ้าหากว่าเขาเนี่ยนะครับเอาอีกทางเลือกหนึ่งที่เป็นอาหารญี่ปุ่นเนี่ย มาใส่กับปลาตัวนี้นะครับไปย่างกับซอสญี่ปุ่นแล้วก็มาโรยกับข้าวเนี่ยนะครับรับรองว่าจะเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ขึ้นชื่อของร้านนี้แน่นอนครับ มาที่อีกหนึ่งเมนูครับเมนูที่ชื่อว่าผัดผักรวมนะครับเขาเอาผักวอส่วนนะมาผัดกับรากบัวแครอทแล้วก็มีอีกหลากหลายผักเลยนะมารวมอยู่ในนี้ ผมว่ามันได้วิตามินแบบครบถ้วนเลยครับมาปิดท้ายเลยครับผักที่โด่งดังที่สุดของเมืองฉางซาครับชื่อว่าผักวอส่วนนะครับ กรอบหวานไม่ต้องปรุงอะไรเลยถ้าหากว่าไปอยู่บ้านเรานะตบพริกใส่เข้าไปหน่อยหนึ่งใส่กระเพราเข้าไปนิดหนึ่งรับรองว่าท่านจะต้องติดใจกับผักชนิดนี้แน่นอนครับท่านผู้ชมครับวันนี้กินเที่ยว Around the World โอ้เฮียซ้งอิ่มมากเลยกับช่วงเฮียซ้งเล่งหงชวนชิมครับต้องขอขอบคุณครับโรงแรมฝูไทยครับที่มอบอาหารมื้อใหญ่แล้วก็อร่อยแบบฉบับของคนฉางซาเลยนะครับ สำหรับท่านผู้ชมครับที่ชมรายการกินเที่ยว Around the World ในวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับจากนี้ไปทุกสัปดาห์ครับเราจะมี ตอนที่ชื่อว่าจางเจียเจี้ย The Series ครับเฮียซ้งเล่งหงจะพาทุกท่านครับตามเฮียซ้งไปเที่ยวทุกที่เริ่มต้นจากเมืองฉางซาแห่งนี้ครับแล้วก็จะไปเที่ยว ล่องไปเรื่อยๆจนไปถึงจางเจียเจี้ยครับ จะได้รู้กันว่าจางเจียเจี้ยทุกวันนี้ทำไมครับ ใครๆที่เป็นนักท่องเที่ยว เขาบอกว่าเป็นสวรรค์ของนักท่องเที่ยว วันนี้เวลาหมดต้องขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีครับ บริษัทไดมอนด์ชายฮอลิเดย์จำกัดศรีลังกันแอร์ไลน์นะครับ ผู้สนับสนุนการเดินทางในทริปนี้ครับ บริษัทลิสซิ่งกสิกรไทยจำกัดครับ น้ำดื่มสยามครับ ชาดอกคำฝอยตราบ้านสมุนไพร เครื่องดื่มสำเร็จรูปที่ดื่มแล้วให้ประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ แล้วก็ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับ ปิดท้ายด้วยภัตตาคาร songlenghong พระรามสองและสุขุมวิทหกสิบสองครับ เป็นภัตตาคารของครอบครัวผมเองนะครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมอยากจะลองลิ้มชิมรสอาหารแต้จิ๋วที่เปิดมากว่า สี่สิบห้า ปีในประเทศไทยแล้วก็ต้องไปที่ songlenghong ทั้งสองสาขาให้ได้ครับ วันนี้เวลาหมดหมดเวลาเฮียซ้ง songlenghong ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ